ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก
โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ทานังสีลัญจะเนคขมัง ปัญญาวิริยัญจะกีทิสัง ขันติสัจจะมัติฐานัง เมตุเปกขาจะกีทิสา ติ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา ในบารมีกถา พรรณนาเรื่องบารมีสิบประการ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ได้สั่งสมบ่มบารมีให้เจริญงอกงามโดยลำดับ เมื่อพระบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว จึงได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า แห่งเราทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาเพิ่มกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมสวนามัย คือบุญกุศลอันเป็นเหตุให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายบรรดามาประชุมกันฟังธรรมในพระอุโบสถนี้ ก็แลในส่วนแห่งพระธรรมเทศนา ทางคณะสงฆ์วัดสะเกตได้หยิบยกบารมีสิบประการ มาชี้แจงแสดงให้ท่านสาธุชนผู้มีศรัทธาอันมั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นลำดับไป ในวันธรรมสวนะนี้ จักได้พรรณนา เมตตาบารมี สืบไป การสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ ขณะเสวยพระชาติเป็นพระสุวรรณสามบำเพ็ญเมตตาบารมี โดย เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แม้จะถูกประทุษร้ายจนปางตายแต่หัวใจก็ไม่ได้ถอยห่างจากเมตตาเลย ซ้ำยังจะมีแต่ความเพิ่มพูน เมตตาบารมี อุปมาเสมือนกับแม่น้ำ ย่อมแผ่ ความเย็นไปสู่คนดีและคนเลวได้เสมอกัน และยังสามารถชำระล้างมลทินให้แก่คนทุกชนชั้นวรรณะเสมอกันฉันใด พระโพธิสัตว์ทั้งปวงก็ย่อมเพิ่มพูนเมตตาบารมี ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในชนทั้งที่เกื้อกูล และไม่เกื้อกูลแก่ตนโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ เพศวัย หรือเผ่าพันธุ์ใดๆด้วยคิดว่า สัตว์โลกทั้งหลาย คือหมู่ญาติ มีความปรารถนาที่จะข้ามวัฏสงสาร ไปให้หมด ฉันนั้น ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในสังคมโลกของเรา ซึ่งเต็มไปด้วยความโกรธ ความเครียดแค้น ความอิจฉาริษยา ธรรมาวุธ คือเมตตาธรรม เป็นอาวุธที่ปกป้องหัวใจ ไม่ให้แตกแหลกสลาย เพราะเมตตาคือความไม่ปรารถนาให้ใครจะต้องทนทุกข์ แม้จะไม่ใช่คนที่เรารัก แม้เขาจะเคยทำไม่ดีกับเราเลย แม้เขาจะเคยทำให้เราเจ็บ แต่เราก็ยังไม่อยากให้เขาทุกข์ทรมาน ซึ่งเป็นสภาวะที่นิ่งดิ่งลึกด้วยความอ่อนโยน โดยไม่ต้องฝืนใจทำ ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องมีการตอบโต้ด้วยความโกรธ ความเครียดแค้นหรือความรุนแรงใดๆ ฉะนั้น เมตตาจึงเป็นการฝึกใจของเรานั้น ไม่ให้ตกต่ำละไหลไปสู่ที่ต่ำเพียงเพราะการกระทำไม่ดีของบุคคลอื่น ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะกระทำได้ง่าย หากเราท่านทั้งหลายกระทำตนให้เป็นที่รัก แล้วมีบุคคลอื่นมารัก แต่สิ่งที่เป็นเรื่องยากยิ่งกว่านั้นก็คือ แม้บุคคลอื่นทำตนไม่เป็นที่รักที่พอใจ แต่เราก็ยังสามารถที่จะให้ความรักความเมตตานั้นได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องยาก ดังบุพจริยาที่พระบรมศาสดา ทรงบำเพ็ญเมตตาบารมีในครั้งเสวยพระชาติเป็นสุวรรณสาม ย้อนไปในอดีตกาล มีบ้านของนายพรานสองตระกูลอยู่ไม่ไกลจากเมืองพาราณสี อยู่กันคนละสองฝากฝั่งของแม่น้ำ ทั้งสองตระกูลนั้นก็มีความรักใคร่ชอบพอกันเป็นอย่างยิ่งจึงได้ตกลงกันว่า ถ้ามีลูกหญิงลูกชายก็จะได้ให้แต่งงานกัน ต่อมาทั้งสองก็สมใจหมายฝ่ายที่ได้ลูกชายก็มีชื่อว่า ทุกุลกุมาร อีกฝ่ายหนึ่งมีบุตรหญิงก็มีชื่อว่าปาริกากุมารี ทั้งสองมีผิวพรรณผุดผ่องงดงาม เพราะเหตุ ที่จุติมาจากพรหมโลก เมื่อทั้งสองอายุย่างเข้าสู่วัยรุ่น ตระกูลทั้งสองนั้นจึงได้จัดแจงจัดการให้ทั้งสองท้าวเธอทั้งสองนั้น ได้แต่งงานกัน เมื่อแต่งงานกันแล้วทั้งทุกูลกุมารและปาริกากุมารี ซึ่งมีอัธยาศัยใจคอมาจาก พรหมโลก จึงได้ ตั้งใจที่จะได้ประพฤติพรหมจรรย์จนทั้งสองนั้นได้ออกบวช และแล้วก็ได้มุ่งหน้าสู่เหมวันตประเทศ ทั้งสองได้เดินทางมาถึงมิคสัมมตานาที ซึ่งมีน้ำใสไหลเย็น ทิวป่าทั้งสองฟากฝั่งนั้นมีความชุ่มชื่นสงบร่มเย็นธนูอาบยาพิษเล็งไปที่สุวรรณสาม ลูกธนูก็พุ่งออกจากคัน แหวกอากาศไปด้วยความเร็วแรงตรงเข้าเสียบทะลุสีข้างของสุวรรณสาม สุวรรณสามก็ร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวด ฝูงกวางก็ตกใจ วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง แม้สุวรรณสามจะเจ็บปวดเจียนขาดใจ จึงได้ตั้งสติ ขึ้นแล้วกล่าวด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนว่า ในป่านี้เราไม่เคยสร้างเวรสร้างกรรมให้กับใคร แม้บุคคลผู้ที่มีเวรกับบิดามารดาของเราก็ไม่มีเช่นกัน แล้วจึงได้ถามต่อไปว่า ใครกันหนอที่ยิงเราซึ่งเราเองก็ไม่ทันได้ระวังตัวเพราะกำลังแบกหม้อน้ำจึงไม่ได้ทันที่จะแผ่เมตตาให้ ท่านเป็นกษัตริย์พราหมณ์หรือแพทย์ยิงเราแต่กลับหลบอยู่ในพุ่มไม้เนื้อของเราก็กินไม่ได้ หนังของเราก็หาประโยชน์อันใดไม่ ยิงเราเพื่อประโยชน์อะไรในท้ายที่สุดพระราชาก็ปรากฏตัว และสุวรรณสามก็ได้รู้ว่าบุคคลผู้ที่ยิงนั้นเป็นพระราชาแต่ก็ไม่ได้โกรธแค้นแต่ประการใดกลับกล่าวด้วยวาจาด้วยความเมตตา และฝากความห่วงใย ที่กังวลอยู่ก็มีแต่เพียงบิดามารดาที่ยังห่วงใย ขอพระองค์โปรดดูแลบิดามารดาผู้ตาบอดทั้งสองของข้าพระเจ้าด้วยเถิด คำพูดนี้ก็ยิ่งทำให้พระราชานั้นสะเทือนพระทัยยิ่งนัก ไม่เคยเห็นใคร ถูกทำร้ายถึงได้ขนาดนี้แล้วยังไม่มีจิตคิดที่จะโต้ตอบหรือโกรธ แม้แต่เพียงเล็กน้อย ในท้ายที่สุดพระราชาก็ได้ดูแลบิดามารดาของสุวรรณสาม จนท้ายที่สุดบิดามารดาของสุวรรณสามนั้น ได้ทราบความจริงจากพระราชาจึงร่ำไห้ด้วยความรักสุดหัวใจ ในการนั้น เทพธิดานามว่าพหุสุนทรี ได้พิจารณาเห็น ถึงเดชบุญบารมี โดยเฉพาะความกตัญญูกตเวที ของสุวรรณสาม บุญบารมีของบิดามารดา และพระบารมีของพระราชา ทั้งสามคนนี้จะถึงการตกต่ำเสียไม่ได้ นาง เทพธิดา จึงได้ทำให้สุวรรณสามนั้น ฟื้นคืนชีพด้วยอานุภาพแห่งเมตตาบารมี ดวงตาทั้งสองข้างของบิดามารดาก็กลับมามองเห็นเช่นดังเดิม พระราชาก็ได้ฟังธรรมจากสุวรรณสาม ภายหลังกลับจากพระนครแล้ว พระราชาจึงได้ทำการบริจาคมหาทาน ปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม โลโกปัฏฐัมพิกาเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก การบำเพ็ญบารมีด้วยความรัก ความปรารถนาดีและมีไมตรีจิตคิดเกื้อกูลให้ คนอื่นนั้นพ้นทุกข์ ถึงซึ่งความสุข เพราะชีวิตทุกคนที่เกิดมานั้น ล้วนต้องพึ่งพาอาศัยกันไม่อาจอยู่ได้โดยลำพัง เชกเช่นเดียวกันกับยอดเจดีย์บรมบรรพตภูเขาทอง ที่ตั้งตระหง่านมั่นคงอยู่ได้ก็เพราะมีฐาน ที่หนักแน่นมั่นคง ศาสนากับประชาชนก็ย่อมพึ่งพาอาศัยกัน เมตตาบารมีก็เป็นเสมือนหัวใจที่เกื้อกูลบารมีทั้งหลายนั้นให้เจริญงอกงาม ทานที่ประกอบด้วยเมตตา ศีลที่ประกอบด้วยเมตตาปัญญาวิริยะขันติที่จะประกอบด้วยเมตตา อย่างทานที่ประกอบด้วยเมตตานั้น ก็จะเป็นอากัปกิริยาที่งดงามเหนือคำบรรยาย เห็นได้ชัดจากการถวายทานแก่พระสงฆ์ สองมือที่ประนมก้มศีรษะ สละสิ่งของด้วยศรัทธา อากัปกิริยาเช่นนี้ หาพบหาเจอไม่นอกจากพบเจอในพระพุทธศาสนา ไม่เคยปรากฏแก่บ้านอื่นเมืองอื่นที่มีอากัปกิริยาของการถวายทานด้วยความงดงามมากขนาดนี้ และนอกจากนั้นก็ยังมีศีลที่จะประกอบด้วยเมตตา ก็จะเป็นการน้อมใจปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงแค่ถูกบังคับ ซึ่งเมตตาบารมีนั้นมีอยู่ทั้งหมดสามระดับแสดงออกได้สามทางให้กันได้แค่สามครั้ง สามระดับก็ได้แก่เมตตาบารมีในระดับที่ให้ข้าวของสิ่งของเงินทอง และต่อมาที่ยอมลำบากเพื่อช่วยให้คนอื่นได้พ้นทุกข์ก็เป็นระดับอุปบารมี ถึงขั้นสูงสุดสละชีวิตได้ก็เป็นปรมัตถบารมี แสดงออกด้วยสามทางต้องปรากฏทางกายเรียกว่าเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรม และให้กันได้แค่สามครั้ง ครั้งที่หนึ่งเมตตาที่ให้ด้วยความกรุณา เป็นจิตที่ปรารถนา ให้พ้นจากความทุกข์ถึงแล้วซึ่งความสุขเฉกเช่นที่พ่อแม่ ที่มีความกรุณาต่อบุคคลผู้เป็นลูก เมตตาที่ประกอบด้วยมุทิตา เป็น จิต ที่มีความยินดีเมื่อเห็นบุคคลอื่นนั้นมีความสุขและได้ดีเสมือนเรามีความสุขและได้ดีไปกับเขาด้วย ทั้งสองประการนี้ ได้ ทรงเมตตาบารมีหากไม่เป็นเช่นดังใจหวังก็มีเมตตาที่ประกอบด้วยอุเบกขา เพราะเหตุที่ไม่จะต้องทนทุกข์ทรมานหากมีเมตตาจิตส่งออกไปแล้วไม่สมหวัง ฉะนั้น ชีวิตของบุคคลผู้ที่มีเมตตาธรรม เป็นชีวิตที่ถึงแล้วซึ่งความผาสุกแสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง เมตตาบารมีกถามาพอสมควรแก่เวลา รัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตชะสา ด้วยพรานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพร้อมทั้งกฤษดาภินิหารพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐานไว้แล้วบนพระเจดีย์บรมบรรพตภูเขาทอง ตลอดจนบารมีทั้งหลายมีเมตตาบารมีเป็นต้น ที่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้สั่งสมอบรมมาโดยลำดับแล้วนั้นจงมารวมกันเป็นบุญนิธิกองใหม่ พลันดลบันดาลประทานพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ปราศจากภัยพิบัติอุปสรรคนานับประการขอให้ท่านเป็นผู้เบิกบานใจในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนาในเมตตาบารมีสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี
สาธุ
้ ขอเชิญท่านได้กรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
เดือดเนื้อร้อนใจ ร่มใดหนอให้ร่มเงา ร่มญาติของเรา ร่มเงาพ่อแม่สบาย ร่มแห่งครูบา อาจารย์ผู้สั่งสอนไว้ ให้ได้โตใหญ่ ให้ความรู้คู่การศึกษา ร่มแห่งราชา องค์พระมหากษัตริย์ ผู้เป็นร่มฉัตร ปัดป้องพ้องทุกนานา ร่มหนึ่งประเสริฐเลิศกว่าทุกร่มกล่าวมา ร่มธรรมแห่งพระสัมมา พุทธศาสนาร่มเย็น เป็นร่มคันนี้ที่พาพวกเราก้าวผ่าน ในทุกๆด้าน แสงทานพระธรรมส่องเห็น เพียงมองเข้าใจ ให้รู้และให้อยู่เป็น ก้าวตามและทำดังเช่น พุทธองค์สอนไว้ เดือดเนื้อร้อนใจ ร่มใดหนอให้ร่มเงา พระธรรมบรรเทา ช่วยเบาร้อนให้ผ่อนคลาย เพียงมาใต้ร่ม อ อบรมบ่มเพาะจิตใจ ร่มเย็นและเป็นสุขได้ ใต้ร่มพุทธธรรม เพียงมาใต้ร่ม อบรมบ่มเพาะจิตใจ เย็นกายและเป็นสุขใจ ใต้ร่มพุทธธรรม